นู่นเจนันอยู่ฝั่งนู้นสวัสดีครับผม มาหาถ่าน มาขายกัน รถลากถ่านนะ ไว้ลากโดยเฉพาะ ถ่านเยอะแยะครับแต่ไม่มีทุนซื้อเขา กองนู้นกองนู้นก่อน เป็นถ่านไม้โรงงานไม้ขอนไม้โรงงานนี่ ทุนไม่มีครับเป็นทุกข์ตรงนี้ทุนไม่มีซื้อถ่านได้ซื้อสักสิบยี่สิบกระสอบวันนี้เมื่อวานได้ไปกระสอบเดียว ขอเงินแม่ แม่ย่าก็น้องสาวส่งมาให้รวมรวมกันมาให้นะ ได้พันห้าไปซื้อกระสารหมดไปห้าร้อย ที่นี่เหลือพันนึงก็ มาซื้อถ่านสักสองกระสอบกระสอบละสามร้อยห้าสิบแล้วก็ทำเอาไปขายกระสอบละสี่ร้อยเอา สี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบนี่แหละ จะเอากระสอบนี้กระสอบนึง แล้วกระสอบนี้ดูมันยาวๆ กระสอบนี้ก็ดีอยู่ บิดก้อนดีอยู่ โอ้ยจักที่หาทุนไงได้ เมียก็ป่วยร่างกายก็ไม่ค่อยจะดี ก็เลยออกไปไหนไกลไม่ได้ จะไปทำงานไหนก็ไม่ได้ต้องคอยดูแลเมีย ก็เลยกินทุนหมดทุนมียี่สิบกระสอบกินหมดแล้วครับ นี่จะขอน้องสาวมาขอให้มา ขอตังค์น้องสาวกินแล้ว เป็นหนี้เป็นสินกับพี่น้องเอ้ยจักปวดหัว ที่เหตุจังใด เดี๋ยวยกฐานขึ้นรถก่อนครับ ไอ้กั้นหายใจ ผ้าที่ก็หมดไม่ได้เว้ย ออกผิวหล่นนู่นอยู่บนมอเตอร์ไซค์ โอ้เนี่ยไปคิด อยู่เหนือลมมั้ง โอ้ ไป ขวัญ ไปคิดก็หมด ปาดกดกันอย่างนี้ ซื้อมาสามร้อยห้าสิบ ได้ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทก็ห้าสิบบาท ทำอะไรเนี่ย
สวัสดีจ้า แม่นันจ้า หมกหน่อไม้ ใส่หมู
เอาหมูมาตั้งแต่ หมูยี่สิบบาทนั่นบอก
ซื้อหมูสามสิบบาทหมูสาม
หมูสามสิบบาท
หมูหมูสั้น หมูสามชั้น หมกสู่ผู้เฒ่ากิน มาเด้อ
ห่องามบ่ ว่ามันจะงามคือคนห่อเด้อ จับดูเด้อมือจะดำ ทำไมยายโกมาให้ดิ ก็มาฝาก
หมกหน่อไม้หมก หน่อไม้เยอะ ไม่รู้จะทำอะไรกินก็เลย ทำหมก แกงก็ไม่ไม่อยากกิน
กินข้าวกินปลากันไม่ได้หลายวันข้าวกินข้าวต้มกัน หากินไปวันวันนึง
ได้กินสองบ้านหน่อยส่งยายด้วย ยายแกก็เอาหาใบตองมาให้ ได้หลายหมกเลย ได้กินหลายวันอยู่สองวัน
หมกยังใหญ่ด้วย ทำกับข้าวทีต้องทำเยอะแล้วก็กินมันกินสองบ้านเด็ก กินถึงพรุ่งนี้เย็นนิ่งดีใหญ่
ห่อง่ายๆ <laughs> นึ่งซึ่งอะหรอก นึ่งซึ่งแบบนึ่งหวดดิ นั่นก็ได้
หนึ่งหวดที่ลูกที่เราซื้อไว้เนี่ย
ม่วง
เมียหมกหน่อไม้ อะไรแวบๆอย่าง หัวทำทาน เด็ดร้อน ได้ประมาณอีนี่ได้สิบหกถุง สิบหกถุงเหลืออีก เหลืออีกหน่อยนึงได้สิบเจ็ดถุงได้อยู่ เนี่ยสามร้อยห้าสิบได้สิบเจ็ดถุงขายถุงละยี่สิบห้าบาท ไอ้นั่นเหลือกองน้อยนึง อันนี้ ได้เก้าถุงแล้ว เก้าถุง ประมาณ ไม่ต่ำกว่าสิบห้าสิบหกถุงนี่ จักจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ ซื้อมาสามร้อยห้าสิบ ทุนมีแค่นี้ครับทุนมีแค่สองกระสอบ ข้างนี้หนึ่งกระสอบหนึ่ง แล้วมาอยู่นี่หนึ่งกระสอบมีแค่นี้เลยวันนี้แม่กับน้องสาวรวมส่งมาให้ก็เลยไปซื้อถ่านมาแล้วก็มาซื้อข้าวกิน ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับ